สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ RLM Society TV บนช่อง The Sovereign of Light นะครับ EP นี้จะเป็น EP ย่อยที่ต่อเนื่องจาก EP ที่แล้ว ที่ผมได้นำเสนอข้อมูลเชิงลึก เหตุผล และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่อาจจะทำให้ 3I Atlas อาจจะเป็นเทคโนโลยีจากอารยธรรมขั้นสูงต่างดาว จากฝั่งของประเทศสหรัฐอเมริกาไปแล้ว โดยศาสตราจารย์อาวีโลบ นักฟิสิกส์อวกาศประจำมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดผู้โด่งดัง และใน EP นี้ผมจะนำพาทุกๆ คนไปสู่ข้อมูลเชิงลึก ที่สื่อกระแสหลักไม่ได้พูดถึงจากฝั่งประเทศรัสเซียกันบ้าง นำทีมโดยคุณ Yuri Medvedev จากสถาบันวิทยาศาสตร์ด้านงบประมาณของรัฐบาลกลาง สถาบันดาราศาสตร์ประยุกต์แห่งสถาบันวิทยาศาสตร์รัสเซีย หรือที่เรียกว่า IAARAS และคุณ Sergei Pavlov จาก IAARAS เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งสองท่านได้ร่วมกันเขียนรายงานลงบันทึกในเว็บไซต์ Astronomer Telegram เกี่ยวกับความผิดปกติของ 3I Atlas เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบาย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามดูต่อได้ครับ ถ้าเราดูจากวันที่ที่มีการลงบันทึกไว้ คือวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้เผยแพร่ผ่านรายงานหมายเลข 17437 ที่ทั้งสองท่านไม่ได้พูดถึงเรื่องภาพถ่าย แต่พูดถึงเรื่องการสั่นของวัตถุที่แตกต่างไปจากทางด้านของศาสตราจารย์อาวีโลบครับ พวกเขาพบว่าตำแหน่งของ 3I Atlas เปลี่ยนไปในจังหวะคงที่ทุกๆ 4 ชั่วโมง และแม้แต่ค่าความสว่างของมันก็แปรผันในรอบเวลาเดียวกัน 3I Atlas วัตถุที่หายใจทุกๆ 4 ชั่วโมง การเปลี่ยนตำแหน่งทุกๆ 4 ชั่วโมง อาจหมายถึงการหมุนรอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ในรายงานของนักดาราศาสตร์ทั้งสองท่าน ได้ทำการวิเคราะห์ตำแหน่งของ 3I Atlas จากฐานข้อมูล MPC อย่างละเอียด พวกเขาพบสิ่งแปลกประหลาดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ค่าความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง หรือที่เรียกว่า O-C Observe minus Calculated กลับไม่คงที่อย่างที่ควรจะเป็น แต่กลับแปรผันเป็นจังหวะทุกๆ 4 ชั่วโมง และมีสิ่งที่น่าสนใจคือ การเปลี่ยนความสว่างที่สอดคล้องกันแบบสมบูรณ์ เมื่อพวกเขานำข้อมูลความสว่างจากรายงานของ Tonry et al. 2025 มาวิเคราะห์ ผลที่ออกมาก็คือ ความสว่างของมันเปลี่ยนทุกๆ 4 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่สิ่งที่พบได้ในดาวหางทั่วไป นักวิทยาศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่า การแปรผันเชิงคาบ หรือ periodic modulation และเมื่อใช้เครื่องมือวิเคราะห์อย่าง Lomb-Scargle periodogram คือเครื่องมือทางสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลที่ไม่สม่ำเสมอ เพื่อหาและตรวจสอบสัญญาณเป็นคาบ ผลลัพธ์ชี้ให้เห็นชัดว่า สัญญาณนี้มีความน่าเชื่อถือในเชิงสถิติ นั่นก็แปลว่ามันอาจจะไม่ใช่ความบังเอิญตามธรรมชาติ หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ มันอาจจะถูกกำหนดหรือถูกโปรแกรมมาไว้แล้ว ถ้ามันเป็นวัตถุธรรมชาติจริง ทำไมต้องสั่นทุกๆ 4 ชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า นี่อาจหมายถึงการหมุนรอบตัวเองอย่างสม่ำเสมอของดาวหางที่เป็นโลหะขนาดใหญ่ แต่นักวิจัยอีกหลายคนตั้งคำถามว่า ถ้ามันหมุนจริง ทำไมจังหวะถึงได้คงที่ขนาดนี้ แล้วทำไมค่าความสว่างจึงตอบสนองในรอบเวลาเดียวกันอย่างแม่นยำ หรือนี่อาจจะเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกต้องฟัง นั่นก็คือ มันอาจมีกลไกภายในที่ทำงานตามรอบเวลานี้อยู่จริง แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ผ่าน peer review รายงานนี้เป็นเพียง ATEL ซึ่งหมายถึงรายงานเบื้องต้น ยังไม่ได้รับการตรวจสอบจากชุมชนวิทยาศาสตร์ในรูปแบบบทความเต็ม และในตอนท้ายของเอกสารยังมีการระบุว่าจะมี correction to ATEL 17437 หรือการแก้ไขเพิ่มเติมในภายหลัง ดังนั้นเราจึงยังไม่สามารถฟันธงได้ แต่อย่างน้อยมันก็คือเบาะแสที่คุณและตัวผมเองควรติดตามอย่างใกล้ชิด 3i Atlas อาจไม่ใช่วัตถุที่นิ่งเฉยอย่างที่เราคิด เพราะตอนนี้มันได้แสดงให้เห็นว่ามันมีจังหวะของมันเองทุกๆ 4 ชั่วโมง และถ้ามันสั่นทุก 4 ชั่วโมงจริง เรากำลังพูดถึงวัตถุที่เดินทางด้วยความเร็วกว่า 200,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผ่านระบบสุริยะของเรา และยังคงรักษาจังหวะการเคลื่อนไหวภายในไว้อย่างเสถียร คำถามคือมันทำได้อย่างไร เพราะแม้แต่วัตถุธรรมชาติอย่างดาวเคราะห์น้อย ก็ยังมีแรงหมุนที่เปลี่ยนไปตามการชน การระเหย หรือแรงโน้มถ่วง แต่ 3I Atlas ไม่เปลี่ยนเลย ถ้าเรามองในเชิงพลังงาน การสั่นแบบคงที่เช่นนี้ อาจบ่งบอกถึงพลังงานกำกับภายใน เหมือนระบบที่ปรับจังหวะตัวเองอัตโนมัติ เหมือนเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อคงความถี่ไว้ และถ้ามันคือเครื่องยนต์จริง ๆ คำถามที่ใหญ่ที่สุดคือ ใครสร้างมันขึ้นมา ทุกๆ 4 ชั่วโมงที่มันสั่น ทุกๆ 4 ชั่วโมงที่มันเปลี่ยนตำแหน่งอย่างเป็นระบบ และทุกๆ 4 ชั่วโมงที่จักรวาลกำลังเตือนเราว่า บางสิ่งกำลังส่งสัญญาณกลับมาจากความเงียบอันไกลโพ้น นี่คือ 3I Atlas ที่มันไม่ใช่เพียงดาวหาง แต่เป็นคำถามที่กำลังเขย่าบัลลังก์วงการวิทยาศาสตร์ของทั้งโลกให้สั่นสะเทือน Correction to ATEL 437 และในวันเดียวกัน ก็ได้มีรายงานแก้ไขที่เปิดเผยข้อมูลใหม่ที่ละเอียดและแม่นยำกว่าเดิม ข้อความในเอกสารระบุว่า พบว่ากราฟพลังงานหรือ power spectrum ของค่าความคลาดเคลื่อน O-4 มีช่วงพีคชัดเจนที่รอบเวลา 4 บวกลบ 2 ชั่วโมง โดยใช้วิธี bootstrap ในการคำนวณความคลาดเคลื่อน และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น กราฟพลังงานของความสว่าง หรือ light curve กลับมีช่วงพีคอยู่ที่รอบเวลา 2 บวกลบ 1.33 ชั่วโมง ซึ่งสอดคล้องกับครึ่งหนึ่งของคาบเวลาการเปลี่ยนตำแหน่ง O-4 อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆคือ ตัววัตถุขยับหรือสั่นในตำแหน่งทุกๆ 4 ชั่วโมง และความสว่างเปลี่ยนทุกๆ 2 ชั่วโมง ครึ่งหนึ่งของรอบการเคลื่อนที่ ซึ่งนี่คือจังหวะคู่หรือ dual periodicity แบบเดียวกับสิ่งที่เราพบในวัตถุที่หมุนรอบตัวเอง พร้อมกับการปล่อยพลังงาน เช่น ยานหมุนเพื่อรักษาทิศทาง หรือโครงสร้างที่สะท้อนแสงเป็นช่วงๆ ดังนั้นทำให้คุณ Yuri Medvedev ตั้งข้อสงสัยว่า นี่อาจไม่ใช่พฤติกรรมของวัตถุธรรมชาติทั่วไป เพราะดาวหางหรือวัตถุหินน้ำแข็งตามธรรมชาติ มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะมีรอบสว่าง 2 ชั่วโมง ที่สอดคล้องกับรอบสั่น 4 ชั่วโมงอย่างเป็นระบบ สิ่งนี้ยังเป็นเพียงรายงานเบื้องต้น แต่สถิติของคาบเวลา และการที่ทีมใช้ Bootstrap Method หรือเทคนิคการสุ่มตัวอย่างซ้ำที่ใช้ในการประมาณค่าทางสถิติ บ่งบอกว่ามันไม่ได้เป็น noise ธรรมดา แต่เป็นสัญญาณซ้ำที่มีรูปแบบชัดเจน หากผลนี้ได้รับการยืนยัน จะหมายถึง 3I Atlas มีพฤติกรรม Active Modulation คือมีการปล่อยพลังงานหรือการสะท้อนแสงตามจังหวะคงที่ เหมือนสิ่งที่มีระบบควบคุมภายในมากกว่าวัตถุธรรมชาติทั่วไป มันหมุน มันสั่นทุกๆ 4 ชั่วโมง และมันส่องแสงทุกๆ 2 ชั่วโมง บางคนบอกว่ามันคือดาวหาง แต่บางทีมันอาจเป็นข้อความจากอารยธรรมขั้นสูงที่กำลังพยายามบอกเราว่า
คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล ขอบคุณครับ